สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ BAKMIX วันนี้ผมก็จะมารีวิวสคริปต์ แบบ Dead Rails นะครับของค่าย กิจพาเนลนะครับ เรามาดูฟังก์ชันก่อนครับ มีอยู่3ฟังก์ชันนะครับ ทั่วไปดูว่า waypoint นะครับอาวุธ ผมก็กดเปิดหมดเลยนะ ตรงแม็กกดทอ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ bypass to the end เดี๋ยวพึ่งนะครับอะไรเนี่ย 20 minutes before ตุนแข่ง นี่ก็ auto heal มั้งเหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นพวกมองอะไรต่างๆนะ ผมกดเปิดหมดเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ มีอะไรเปิดให้หมดนะครับ นี่ครับปึ๊บกดไปให้หมด นี่นะ อันนี้ waypoint ไม่ได้เป็นพวกกันออร่า เออ อันนี้คืออะไรวะ ระยะเหรอ auto reload งั้นใส่ไม่ไหม ถ้าเราปิดเมนูแล้วกดตัว G นะครับ เนี่ยกดตัว G นะ โอเคละผมซื้อปืนก่อนนะครับ รู้เงินถึงปะ น่าจะถึงแหละ ร้านขายกัน มีไหมอาวุธขายร้านไหนวะ นี่ไงอาวุธอะ มันเท่าไหร่อ่ะ ซื้อไม่ได้ปะ ไม่ใช่แหละดู อ๋อซื้อได้เลยว่างั้น ไม่ได้เล่นนานเนี่ยอัปเดตใหม่ กัน ดอททีรีโหลด มันใช้ไงวะ ไปทำนี้กันมา งั้นหมอทานเลย ปึ๊บ กลางคืนแล้วรถไฟยังไม่ออกอยู่ปึ๊บ โอเคเรามาเล่นกันเลยนะ อือหืออือหือ อือหือนี่ครับใส่ไป ใส่ไปใส่ไปใส่ไป อะไรวะ ผมก็ใส่ไปนะผมลองดูพวกนี้ก่อน General Teleport to ทาน รถไฟเหรอ รถไฟ แล้วอะไรตายวะ ซอมบี้ตายห่าแล้ว กดตัวนี้ก่อน อ๋อนี่ไง ตีเหรอ อันนี้มันคือแบบมาจุดที่สุดได้เลยนะครับอันนี้ แต่ได้ให้เราต้องยิงมันอะไรก่อนมั้ง แยกสคริปต์ก็น่าจะมีประมาณนี้ต้องเอาไปลองเล่นกันดูเองอ่ะ ผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันครับ ไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบาย